บางเบาโชว์สีตัวเครื่องเคส iPhone ตัวนี้ครับผิวสัมผัสเป็นแบบขุ่นด้านครับจับแล้วเนี่ยจะไม่ทิ้งไม่เกิดรอยนิ้วมือเป็นเคสแข็งนะครับที่เคลือบผิวอะไรบางอย่างมาทำให้จับสัมผัสแล้วมันนิ่มๆครับแล้วดูความบางของเขาครับนี่บางเฉียบเลยและด้วยการเคลือบผิวทำให้ผิวสัมผัสมันไม่แข็งครับเวลาใส่กับมือถือเราเนี่ยมันก็จะไม่กัดขอบเครื่องแถมตัวนี้ยังได้โชว์สีเครื่องสวยๆแบบนี้ด้วยคือมันบางและเบามากๆครับอย่างที่เขาบอกใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่ขอบหน้ายกนูนเหนือหน้าจอมานิดนึงนะครับแล้วก็ขอบหลังดูครับนี่ยกนูนเหนือเลนส์กล้องมานิดนึงเหมือนกันแต่ protect เลนส์กล้อง protect เครื่องเราได้เอาใจคนชอบความบางจริงๆดีไซน์ปุ่มข้างให้บางเรียบครับนูนมานิดเดียวตรงนี้กดได้ง่ายๆครับไม่แข็งและตรงนี้ก็เว้นรูเสียบชาร์จมาแบบพอดีตรงนี้มีกันฝุ่นให้ด้วยถ้าอยากให้สีมันตัดกันหน่อยมีสีดำให้เลือกครับใส่แล้วจะดู modern ขึ้นมาอีกแบบด้านหลังวงแหวนเนี่ยก็สามารถที่จะแปะชาร์จไร้สายได้ติดแน่นหรือเปล่าครับดูตัวนี้ปุ๊บอ่ะนี่ไม่ค่อยติดนะครับมาดูตัวนี้ ตัวนี้ติดแน่นเลยและตัวนี้แหละครับปุ๊บตัวนี้ก็ติดแน่นเหมือนกันครับตัวนี้ไม่ได้แรงที่สุดนะครับแต่ใช้ได้ขึ้นอยู่กับ power bank ที่เอามาใช้ด้วยเป็นเคส iPhone ที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบบางเบาจริงๆครับใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่อะอย่างที่เห็นนี่เลยพิกัดเนี่ยผมแปะไว้แล้วตรงนี้ครับจัดเลยครับ